ห้ามตบน้องนะห้ามสวย สวยอย่านะ โอ้นั่น แค่แม่ม แค่แม่มเอ้ย โมโม่โมโม่งง แค่แม่ม <laughs> เฉยใส่หมวกน่ารักจังเลยลูก คุณหนูคุณหนูแค่แม่มคะ อือหือน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยลูก แต่งตัวให้ดูนะอย่างน่ารักเลย เอ็นชิเนี่ยคุณหนูของเรา คุณหนูแค่แม่ม <laughs> เมเม่ เนเมเม่นะคะนี่นี่ดู หมูงงหมูงง เอ๊ะทำอะไรเหรอ ทำไมน่ารักขนาดนี้ เอ๊ะ โอ้โหคุณหนูแค่แม่ม ในชุดน่ารักจังเลยลูก อืม น่ารักมาก ดู นิ่งด้วยนะคะ นิ่งด้วยใส่หมวกให้ก็นิ่งด้วย นี่ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยลูก ใส่ชุดสวยเหรอข้าวสวยเรียกแล้ว ข้าวสวยใส่ไม่ได้เนาะข้าวสวยดื้อเนาะ ข้าวสวยดื้อข้าวสวยใส่ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ๋อแค่แม่มใส่ได้คนเดียวใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูก แค่แม่มใส่ได้คนเดียวคนอื่นใส่ไม่ได้ โอ้ยดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย เอ็นดูเขามากเลย ถอดออกให้แล้วใส่แต่เสื้อ ใส่แต่เสื้ออย่างเดียวพอนะ ใช่ไหมคุณหนูแค่แม่มไปโน่นแล้วไปแล้ว โมโม่ตามเลยโมโม่ โมโม่นี่ห่วงห่วงน้องดูน้องท่าเดินดูท่าเดินมานี่มามานี่มาแค่แม่มมานี่มาหาแม่เดินมานี่ <laughs> ใส่กระโปรงแค่แม่ม แค่แม่มเอ้ย มานี่เร็วๆเมเม่ <laughs> อ้าวอ้าวโมโม่จะใส่มั่ง เอาโมโม่ใส่มั่งโมโม่จะใส่หมวกมั่งใช่ไหมโม่ โม่อยากใส่เหรอลูก อยากใส่ใช่ไหม ข้าวใหม่ใส่ไหมข้าวใหม่ ใหม่ใส่ไหมครับลูก เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ไหนดูชิไหนดูชิดูชิ เอ้ย มามามา มาเดินมานี่มา เดินมานี่หาแม่ เมเม่หาแม่เร็ว มา มาหาแม่ แม่เอ้ย แม่ หาแม่เร็ว หาแม่เร็ว ดูท่าเดินดูท่าเดิน เขาไม่ชอบใส่ มามาแม่ถอดให้แม่ถอดให้มาลูกมา แม่ถอดให้มา มา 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 แม่ถอดให้ เอมี่มานี่ มานี่แม่ถอดให้มา เร็ว เขาไม่ชอบใส่ เออ ถอดให้แล้ว ถอดให้แล้วถึงยอมเดิน เขาคงแบบว่าไม่คุ้นอ่ะนะคะ เขาไม่คุ้นกับการใส่ ไปโน่นละ ไปกินละ โมโม่ โม โมครับ เจ้าลิงน้อย โมโม่ลิงน้อย โมโม่ครับ โอ้โห หมอบอกทำไมโตไวจัง แสบ แสบนะเขาอ่ะ โม อือหือ นอนด้วยกันน่ารักจัง น่ารักมากเลย โมโม่ โมโม่กลับเข้าใหม่ละลูก น่ารักมากเลย ส่วนวิเศษก็นอนอยู่ตรงนี้ น่ารักมากเลยลูก เข้ามา เข้ามากับโมโม่ล่ะ โมโม่ โมครับ โมโมโม นอนที่นอน ที่นอนคุณตาคุณยายหมอซื้อมา ได้นอนกันแล้วนะครับ ขอบคุณครับก่อนลูก ขอบคุณตาคุณยายหมอครับ นอนสบายเลยเหรอลูก หืม บ๊ายบาย <laughs> สงสัยต้องเลี้ยงโมโม่กับแม่แม่ ไว้ห้องนี้จนโตเลยนะเนี่ย เนี่ย ใช่ไหมโมโม่ โมโม่ รู้ไหมว่าในบ้านน่ะเขามีเพื่อนเยอะขนาดไหนรู้ไหมเนี่ย โมโม่ รู้ไหมลูก ในบ้านเนี่ยมีพี่ๆน้องๆเยอะมากเลยนะ รู้ไหมเนี่ย รู้ตัวไหม เมเม่ รู้ไหมคะ เมเม่ รู้ไหมคะ ดูเก้าอี้แม่พังหมดแล้วเนี่ย เก้าอี้ เก้าอี้ใหม่ด้วยนะ ซื้อมา ซื้อมาจากวัดบ้าน วัดบ้าน เหมือนกับว่าคนเขาเอามา แล้วก็มีมาประมูลกันประมาณเนี้ย เนี่ย สองร้อยกว่าบาท แต่ใช้ดีมากๆเลย แต่ทีนี้ก็สุดท้ายก็เป็นของโมโมโม่เมเม่ ใช่ไหม เมเม่ เมเม่เอ้ย โอ้ สามร้อยประมาณนี้ สามร้อย ไม่ใช่สามร้อยกว่า สามร้อยนะคะ นี่ มีแต่ขนเต็มไปหมดเลย เมเม่ แคมแมมเอ้ย โอ้โห น่ารักจริงๆหล่อมากเลยโมโม่ โมโม่ทำไมหล่อขนาดนี้ลูกหืม โม่ โม่ครับ กลับไปอยู่ที่เดิมไหมล่ะเขาจะมาเอาอยู่อ่ะเอาไหม โม่ โม่ครับ โม่ <laughs> ถ้าไม่ไม่ฝืนไว้นี่คงป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะลูกนะ โมโม่เอ้ยป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะลูกถ้าแม่ไม่ฝืนไว้อ่ะ โม่ครับ ดูดูยายเมเม่แค่แม่มนอน ดูท่าดูหน้าเขาจะไม่ให้แม่เก่งเรียกแค่แม่มได้ยังไงคะทุกคน ดูหน้าเขาแค่แม่ม แค่แม่มเนี่ยทุกคนก็ถามนะว่าแปลว่าอะไรแปลว่าเขาน่ารักน่าชังนะคะแค่แม่มอะ หน้าหักประมาณนี้นะคะแล้วหน้าเขาก็หักจริงๆด้วยนะ <laughs> หน้าเขาหักจริงๆด้วยเห็นไหมเห็นไหม อืม หน้าหักหน้าหน้าแบบ จมูกหักหักปากแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนั่นแหละก็เรียกแคมแมมอะนะคะน่ารักน่าชังก็แล้วกันเนาะอืมแคมแมมเอ้ยแม่แม่ม แคมแมม คุณหนู คุณหนูเมเม่ เมเม่แคมแมมเอ้ยเมเม่ ลูก โอ้ยสงสารแท้ลูกเอ้ย ข้าวสวยจะไปไหนคะ จะไปไหนคะ เดินดูน้องเหรอลูกห้ามตบน้องนะห้ามสวย สวยอย่านะ อ๋อนั่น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 โอ้โหกระโดดใส่น้องเลย ไม่คิดว่าข้าวสวยจะทำขนาดนี้ โอ้โห วิ่งแล้วนะคะวิ่งเข้าข้างในเลย ไม่คิดว่าข้าวสวยจะทำไวขนาดนี้ โอ้โหร้ายจริงๆอือหือวิเศษตื่นข้าวใหม่ตื่นเลย โมโม่ไปข้างล่างแล้วใต้ใต้ล่างแล้วนะคะโมโม่อะ เขาร้ายมากนะเขาสวยจะบอกให้ เขาไม่คือเขาทำตัวไม่เหมือนแบบพิการนะเขาร้ายมากเลยนะแล้วก็จะปิดพัดลมแม่ตลอดนี่เปิดอีกแล้วเปิดพัดลมอีกแล้วและกลางคืนนะเวลาแม่แกงเปิดพัดลมข้าวสวยก็จะปิด คือเขาจะไปนั่งปิดอยู่งั้นเลยนะคะจะทำแบบนี้ทุกวันเนี่ย เวลาเปิดปุ๊บเขาจะลุกขึ้นมานั่งปั๊บลุกขึ้นมานั่งปั๊บแบบนี้ทุกวันเลยนะ ข้าวสวยจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยร้ายนะเขาจะบอกให้ ร้ายจริงๆนะคะข้าวใหม่กลัวเลย อืม ใหม่กลัวเลยเหรอลูก เดินไปโน่นนะเดินไปโน่นนะ ไปโน่นนะ ร้ายร้ายที่สุดคือข้าวสวยนี่แหละร้ายมาก อืมโมโม่มาแล้วเหรอลูกโม่มาแล้วเหรอครับ พี่ข้าวสวยทำหนูเหรอลูก พี่ข้าวสวยทำโม่โอ้ทำโม่ของแม่อืมพี่ข้าวสวยเนี่ยนิสัยไม่ดีใช่ไหมลูก ทำลูกได้ไงใช่ไหม ใช่ไหมโม่ <laughs> พี่ข้าวสวยเขาเล่นเฉยๆเขาหยอกหนูเฉยๆนะลูกนะไม่มีอะไรนะ พี่ข้าวสวยหยอกลูกเฉยๆครับ